จังหวัดชัยภูมิ โจรฉกเงินค่าปุ๋ยต่อหน้าต่อตาเหยื่อ โจรฉายเดี่ยวลุยทุ่งนาล้วงกระเป๋าชิงเงินค่าปุ๋ย 6,000 บาท หนีลอยนวล ตำรวจรู้ตัวจัดกำลังเร่งไล่ล่า เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 28 สิงหาคม นางบุญเรือนหานละคร
ส่วนสันสิแล่นแต่พุ่นมันเป็นหนามส่วนสันสิแล่นมาฮอดพี่เขาก็ขึ้นถนนไปก่อนแล้ว
ชาวนาอายุ 49 ปี อยู่บ้านเลขที่ 80 หมู่ 1 ตำบลนาหนองทุ่ม
แต่ว่าเหลียวลัดพี่บ่เห็นดอกมันไปจังซั่น
อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ เดินทางเข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ติงเกษริศพนักงานสอบสวนสภ.แก้งคร้อว่าถูกคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแขนยาวสีดำและกางเกงสีดำใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเดินเข้ามาขโมยเงินของตนเองจำนวน
ว่าสิว่าไปนำ
6,000 บาทที่เตรียมไว้นำไปซื้อปุ๋ยใส่แปลงนาข้าวซึ่งโจรรายนี้ลงมือบุกขโมยเงินไปต่อหน้าต่อตาและยังหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลเหตุเกิดบริเวณกลางทุ่งนาของตนเองในหมู่บ้านโคกงามหมู่ที่ 1 ตำบลนาหนองทุ่ม
5,000 กว่าแต่ว่ากว่าเท่าใดฉันจำบ่ได้แต่ว่า5,000 กว่าล่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิก
โอ้ยบ่แม่น
สีน้ำเงิน จอดอยู่ข้างทางหลบหนีมุ่งหน้า
แม่น 5หรือ 6 ฉันจำบ่ได้แหม
ไปทางเทศบาลตำบลนาหนองทุ่ม
6,000หรือ 5,000เนี่ยคือไส
หลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์จึงได้วิทยุสั่งการสายตรวจออกดักสกัดจับคนร้ายตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี
5,000 กว่า
จากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายได้วางแผนมาเป็นอย่างดีโดยเดินจากถนนลุยป่าหญ้าคาไปยังกระท่อมนาของผู้เสียหายที่ใช้สำหรับหลบแดดหลบฝนใต้ต้นไม้มีเป้ถุงย่ามของผู้เสียหายแขวนอยู่แล้วรื้อค้นเอาเงินจำนวน 6,000 บาทไปโดยไม่ได้หยิบของมีค่าอย่างอื่นเช่นโทรศัพท์มือถือหรือทรัพย์สินอื่นแต่อย่างใดนางบุญเรือนผู้เสียหายเล่าต่อว่าเมื่อช่วงเช้ามาถอนวัชพืชในแปลงนาข้าวหลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อ2 วันก่อนโดยนำเงินจำนวน 6,000 บาทติดตัวมาด้วยเพื่อที่จะนำไปจ่ายค่าปุ๋ยในช่วงบ่ายจึงนำเงินใส่ไว้ในถุงย่ามวางไว้บนเถียงนาและไปถอนวัชพืชห่างกระท่อมออกไปประมาณ100 เมตรระหว่างนั้นชายคนร้ายใส่หมวกกันน็อกและแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำทั้งชุดเดินลงมาจากถนนมุ่งหน้าที่กระท่อมแต่เขาไม่ได้สนใจหลังจากนั้นก็ก้มหน้าก้มตาถอนวัชพืชต่อผ่านไป2 นาทีเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งเห็นคนร้ายเดินกลับไปที่ถนนอย่างรวดเร็วจึงเอะใจคิดถึงเงินในถุงย่ามที่วางไว้จึงวิ่งมาดูก็พบว่าเงินถูกขโมยไปแล้วจึงร้องให้ชาวบ้านที่ขับรถผ่านมาช่วยติดตามคนร้ายแต่ก็หลบหนีไปได้
มาไกลเติบแล้วฉันเลยคิดได้เอาเบอร์นี้คือมาแปลกๆแล้วมันก็ฟ้าวพร้อมฉันเลยสังเกตเอ้า มันคือจังอันไว้แท้สนองสิกูไปเบิ่งกันนะว่ามันเงินกูเบิดแล้วหรือวางสิก็เลยขึ้นมามันก็สีกระเป๋าเบิดแล้วบัดเนี่ย ส่วนฉันสิแล่นมาเขาขึ้นถนนมาแล้วฉันแล่นบ่ทัน
ให้มันน่าเจ้าอยู่เด้
เนี่ย เสียงนาใกล้ๆเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ได้รับข้อมูลรูปพรรณสันฐานของคนร้ายรายนี้แล้วมีรูปร่างผอมสูงอายุประมาณ 40 ปีหลังก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปทางสำนักงานเทศบาลตำบลนาหนองทุ่มล่าสุดตำรวจได้เบาะแสและรู้ตัวคนร้ายรายนี้แล้วว่าเป็นใครอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม ทีมข่าว CPTV รายงาน